นะครับคอตรงนะครับยกสูงคือกันนะครับ
เอาไว้ดับเป้านะ
ซีรีส์เลยนะครับผม
โอ้ อันนี้มันระบบอันกดดับเป้าได้ปะ
บ่ได้ครับบ่ได้
บ่ได้
ครับผมต้องสั่งพิเศษครับ ยกสูงนะครับผม กลับมาฮอดคันที่5นะครับ ของหมู่บ้านบ้านบางยาแล้วก็เป็นคันที่3ของรอบนะพี่น้อง นะครับตัวนี้ เป็น50แรงนะครับคอตรงนะครับเด้อบ้านบักยานะครับ สงสัยเพิ่นมีทั้งอ้อยทั้งมันนะครับเบิ่งทรงแล้วนะครับ อยู่บ้านบักยานะครับ เป็นคันที่5ของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นคันที่3ของรอบนี้นะครับสายอุดรหนองคายนะครับ ส่งอย่างต่อเนื่องพี่น้อง กลับไปก็จะไปส่งรอบ้านนะครับของ ขามสแกแสงเป็นฟอร์ด นะครับกระบอก control เดิมเบิดทุกอย่างนะครับฟอร์ดไม่แยกระบบนะครับ บ้านบางหยาคันที่5แล้วพี่น้องนะครับ หลังจากเขามาติดไว้ปีที่แล้วคันเดียวนะครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับผมเพิ่นก็ติดน้ำกันแซวสะเลยนะครับ วังหันกะ อยู่ในอำเภอหนองบัวซอกะเป็นคันที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นคันที่5ของหมู่บ้านผมคาดว่าอาจจะได้มาอีกหลายคันนะครับบ้านบางหยานะครับ อำเภอหนองบัวซอนะครับห่างกันประมาณ 4-5 โลนะครับ4 โลนะครับ วังหันนี่ขี่รถเข้าเดียวนะครับ นี่ก็หลายคันแล้วนะครับ ก็มีแต่หมู่บ้านเก่าๆที่ผมเข้าไปแล้วก็ได้เข้าไปอีกเขาแล้วก็เข้าอีกนะครับผมต่อปีเลยนะครับ บางปีก็หลายคันนะครับ แล้วก็ ข้ามปีก็มีคนมาเบิ่งตัวอย่างมาขอเบอร์โทรกันขอเบอร์โทร แล้วก็โทรมาสอบถามบางครั้งเพิ่นก็ให้คนที่เขาสั่งแล้วโทรมาสั่งให้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับตลอดนะครับทั้งปีเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะครับ อำเภอใดจังหวัดใดนะครับผมก็นะครับไปติดให้พี่น้องเฮาเบิดนะครับทั่วประเทศไทย ครับพี่น้องก็สิได้บ่ต้องเอารถไปนะครับบ่ต้องเอารถไปจอดอู่ นะครับสะดวกสบายนะครับบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอารถไปจอดอู่ นะครับบ่ต้องเสียค่าเดินทางเหมารถเหมาลากันไปนะครับ แล้วก็ผมก็มาจอดมาฮอดถึงเฮียนเฮาเลยเฮาก็สะดวกสบายนะครับติดตั้งชั่วโมงกว่าก็เรียบร้อยถ้าพี่น้องที่กู้มันก็กู้ได้เลยนะครับผม พวกผานขุดมันถ้าบ่ทันมีก็สั่งจากอู่เฮาได้นะครับผมเฮาก็มีพ่วงมาให้นำเลยนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใด มีแนวยกมันบ่ทันมีผานขุดมันเฮาก็สิมีคนไปส่งให้นะครับเอารถปิกอัพนะครับพนักงานไปส่งให้เลยฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังมาพ้อกันนะครับบัดมันแล้วนะครับอันนี้สิแปลก จักหน่อยมันพร้อมสิเป็นตัวคัน คันตรงนะครับผมพี่น้องเราสั่งพิเศษเอาผมก็เฮ็ดให้นะครับลองเบิ่งที่เป็นจังไดนะครับเรียบร้อยนะครับผมไปได้ นะครับเก็บ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็น พอเราสั่งพิเศษนะครับอยากได้คอตรงว่าซั่นว่าเพิ่นว่ามันจังเพิ่นอยากสุดๆจังซี่นะครับตัวนี้เฮาก็เฮ็ดให้คือกันนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวสิลองยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่ามันสิสูงส่ำใดนะครับตัวนี้ เป็นคอตรงนะครับบ่แม่นคองอ นะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากได้ก็สั่งได้นะครับสำหรับคอตรง นะครับ อันนี้แล้วพอเราสั่งพิเศษนะครับผมก็เฮ็ดให้นะครับ เป็นคอตรงมันสิบ่ได้งอสไตล์ของเขาคือเป็นคองอนะครับผม แต่ว่าอันนี้พอเราสั่งพิเศษนะครับเป็นคอตรงแล้วเพิ่นว่ามันต้องได้สุดไปสุดพี่นะครับผมอันนั้นก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่เฮามักแบบใดก็สั่งมานะครับผมสิเฮ็ดให้ได้เบิดแล้วครับผม เดี๋ยวสิลองโยกกับพี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ นะครับองศากระบอกมันสิแตกต่างกันนะครับ นี่คือองศากระบอก องศากระบอก คองอมันสิชูนะครับแต่ว่าตัวนี้มันสินอนเลยนะครับผม นี่องศาคนละองศานะครับเด้อ นะครับ แล้วผมนะครับ ยกให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับนี่ แล้วที่ซูมไปเบิ่งพร้อมนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นก็คือกันคือเก่าเบิดแหละครับผมส่วน แล้วสิลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลองนะครับ คองอข้อตรงนะครับอันนี้จะเป็นคันพอเราสั่งพิเศษนะครับ เป็นคันที่2นะครับที่เฮาเฮ็ดคอตรงให้นะครับ แล้วที่ขยับเข้าสุดให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ นี่เฮาก็หักคอให้น้อยนึงนะครับหักส่วนหน้าเพื่อว่าให้มันได้เกาะง่ายๆนะครับผมตัวนี้ หักส่วนหน้านะครับหักน้อยเดียวนะครับหักแงนขึ้นนะครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนั้นก็ตรงนะครับ ลักษณะที่เป็นแบบนี้พี่น้อง ให้พี่น้องเขาจะเบิ่งน้ำกันนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอตรงนะครับเด้อ ลืมติดสติกเกอร์ป่ะ นะครับแล้วสิยกให้เบิ่งนะครับ สำหรับคอตรงนะครับมันสิยกได้ส่ำใดนะครับ
ปวดดังคือบ่ได้ปวดดังคือบ่ได้ แล้วมันปวดดัง
นะครับข้อตรงนะครับยกสูงคือกันนะครับ
เอาไว้ดังโตนะ
ซีรีส์เลยนะครับผม
โอ้ อันนี้มันระบบอันปวดดังเป่าได้ปะ
บ่ได้ครับบ่ได้
บ่ได้ปะ
ครับผมต้องสั่งพิเศษครับ ยกสูงนะครับผม อ้าวกุญแจอยู่ไสประเทศเนี่ยมา เดี๋ยวที่ซุปเขาให้เบิ้งนะครับผม ตัวนี้กรณีพอเราอยากซุบสุดนะครับผมเราสั่งเป็นข้อตรงนะครับเด้อ ตัวนี้ นะครับกรณีซุปนะครับผมซุปสุดก็ขายตัวนี้นะครับ เบอร์28นะครับ3ตัวนะครับน็อตยึด3ตัว
ตัวไหนเนี่ย
เบอร์28พ่อ ไปเลยไปเลย บอกเขาแล้ว นะครับ เอาลงอีกแบบหำ เออ ไปเลยสุบไปเลย นะครับ
โอ้
ครับแมน
แล้ว
เราซ้ำนี่ละ โอเคนะครับ ล็อกให้เรา นะครับอยู่ประมาณนี้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ ยกเบิ้งใหม่สดเยิน นี่ครับเวลาสิยกของหนักๆก็ยกได้นะครับ
ก็ทำ มาบอก
เอสันๆทั้งที่รถ นะครับ สูงแห้งพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมตั้งกระบอกแบบใหม่อีกนะครับ มันจะบ่คือเก่านะครับ ตัวนี้ สูงแห้งนะครับพี่น้อง เอาลงมา ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับตัวนี้ ข้อตรงนะครับพี่น้อง สบายนะครับ
ว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งน้ำ
ครับนี่แหละครับ
ผู้เขาจะไปออกรถก็ออกอยู่แล้วนี่
ครับไปเลยจวดจ้าดเลยข้อตรงของงอได้เบิดนะครับแล้วแต่มัก
อัน นั่นเนี่ยบ่เนี่ยอันที่มีชีพน่ะ
คีบกับทุอินวันเลยพ่อหมู่นั้น
มันนั่นราคาเท่าไหร่
ไว้หลายบาทแล้วพ่อทุอินวัน
นั่นแล้ว
ครับเอามาแปลงใส่หนีก็ได้
เขาก็ว่าผู้เขาจะไปซื้อรถเขา
โอ้ พวกเขาอยากได้
ทันสมัยกว่านี้
โอ้เพิ่นอยากได้ทันแท้ไฮเทคก็นี่ เอาแบบปลดผ่าเองน้ำบ่ <laughs> เอาแบบปลดอัตโนมัติบ่
แบบรถอันผ่าเป้าได้ก็
เอาปลดผ่าเปล่ามันก็แล้วแต่เพิ่นสั่งอันนั้น
รถผ่าเป้ากับคีบ
ครับถ้าผ่าเปล่าเพิ่นก็สิเอาก็มันก็สั่งได้นะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอขามสะแกแสงจังหวัดโคราชนะครับแล้วก็ต่อด้วยอำเภอ น้ำพองนะครับของมือต่อไปอีกแล้วก็คำม่วง นะครับ4เครื่องนะครับมือแรกก็ไปขามสะแกแสงก่อนแล้วก็ มือต่อมาก็สิไป3เครื่องสายกาฬสินธุ์คำม่วง แล้วก็น้ำพอง ออกจากนั้นเสร็จแล้วก็สิไปสาย อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับผม แล้วก็มุกดาหารนะครับเด้อ แล้วก็ที่วนกลับมาภาคอีสานเฮาอีกอะแถวแถว สารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์อยู่จังซี่แหละครับพี่น้องแล้วก็จังสิขึ้นไปภาคกลางนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับ